มาดูหัวข้อในเรื่องของการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันกันนะครับ หรือจะเราจะเรียกสั้นๆกันว่าการ diff นะครับ การ diff มาสังเกตดู dy by dx เท่ากับ y แล้วก็มีเครื่องหมายขีดขีดเท่ากับ f มีเครื่องหมายขีดขีดตัวนี้นะครับ เราจะอ่านว่า diff ตรงนี้นะครับ dy by dx ตัวนี้ก็คือ diff y diff y เท่ากับตัวนี้ก็จะอ่านว่า diff y เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็น f diff x นะครับ ก็คือการ diff หรือการหาอนุพันธ์นั่นเอง วิธีการหานะครับ เราจะใช้หลักการว่า เอาเลขชี้กำลังนะครับ จากที่อยู่ข้างบนตบลงมาข้างหน้าเพื่อมาคูณนะครับ เอาเลขชี้กำลังลงมาคูณด้านหน้า แล้วลบเลขชี้กำลังไปหนึ่งจำได้นะครับ เอาเลขชี้กำลังมาคูณด้านหน้า แล้วลดเลขชี้กำลังไปหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สอง x ยกกำลังแปดแบบนี้นะครับ ถ้าเราจะ diff นะครับ เราก็จะได้ออกมาเป็นเอาเลขแปดนะครับ มาข้างหน้าเพื่อมาคูณนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น แปด คูณอยู่กับสอง x เลขแปดจากเลขแปดก็ลดไปหนึ่งก็เหลือเจ็ดนะครับ เราก็จะได้เป็น แปด สอง สิบหก สิบหก x ยกกำลังเจ็ดนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้คือการหาอนุพันธ์หรือว่าการ diff นะครับ ทีนี้มาดูข้อหกนะครับ ข้อหก f(x) เท่ากับ x ยกกำลังสอง ถ้าเราจะ diff นะครับ เราก็จะเขียน f diff x แบบนี้นะครับ ก็จะเท่ากับเลขชี้กำลังนะครับ จากเลขสองเอามาคูณข้างหน้า ก็จะได้มาเป็น สอง x ยกกำลังสองลบหนึ่งนะครับ ก็จะได้เป็น สอง x กำลังหนึ่งนะครับ หรือ สอง x นั่นเอง มาดูข้อสองนะครับ เราจะ diff ก็เป็น f diff x เท่ากับ สาม x ยกกำลังสามลบหนึ่งบวกด้วยตรงนี้นะครับ เลขชี้กำลังถ้าเรามองไม่เห็นแสดงว่ามันมีเลขชี้กำลังเป็นหนึ่งนะครับ ก็เอาเลขหนึ่งมาคูณสองก็ได้สองเหมือนเดิมนะครับ ได้สองยกกำลัง x เออขอไปครับ สอง x ยกกำลังหนึ่งลบหนึ่งนะครับ ก็จะได้มาเป็น สาม x ยกกำลังสองบวกสองจาก x กำลังหนึ่งลบหนึ่งก็คือกำลังศูนย์ x กำลังศูนย์ก็มีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับ ก็จะคูณสองก็ได้สองเหมือนเดิม ก็ตอบ สาม x ยกกำลังสองบวกสองได้เลยนะครับ ต่อไปข้อที่สาม g diff x ก็จะเท่ากับเอาเลขสองมาคูณกับสิบสองครับ ก็เป็น สิบสอง สอง เป็น ยี่สิบสี่ x ยกกำลังสองลบหนึ่งบวกด้วย ตรงนี้ถ้าเรามองไม่เห็น x นะครับ แสดงว่า เป็น x กำลังศูนย์นะครับ x กำลังศูนย์เอาเลขศูนย์มาคูณกับสี่ก็ได้ศูนย์นะครับ ฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่ต้องเขียนนะครับ ได้แค่ ยี่สิบสี่ x กำลังหนึ่งนะครับ ก็คือตอบ ยี่สิบสี่ x ได้เลยนะครับ จบแค่นี้นะครับสำหรับในเรื่องของการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน หรือที่เราเรียกกันง่ายๆก็คือการดิฟนั่นเอง สวัสดีครับ